โอเค ตอนนี้ปูกำลังเตรียมตัวบินไป แอล เอ ค่ะ และทุกครั้งที่บินไปก็จะเดินทางเกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะฉะนั้นผิวปูก็จะแห้งมาก และปูก็จะรู้สึกว่าเหนื่อย แต่วิธีเดียวที่จะทำให้ปูต้องสวยตลอดเวลาและไม่ป่วยคือการดูแลร่างกายก่อนบินและช่วงเวลาที่เดินทางค่ะ สิ่งที่ปูทานตลอดก็คือ Nola Superfoods Acai Berry นะคะ ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงที่สุดผิวจะได้ดูไม่โทรมและ glow ตลอดเวลาและดูอ่อนเยาว์และช่วยบำรุงข้างในด้วยค่ะ แต่ปูมีตัวช่วยใหม่ค่ะ ตอนนี้ตัวช่วยใหม่ของปูคือ Nola Superfood C Plus ค่ะ เป็นวิตามินซีที่สกัดจากธรรมชาติ เป็นทางเลือกใหม่ให้ทุกคนนะคะ เพราะปูมองว่าตอนนี้เราสามารถเลือกที่จะทานวิตามินซีที่สกัดจากธรรมชาติ และไม่ได้เป็นวิตามินซีสังเคราะห์ค่ะ วิตามินซี C plus มีสิ่งที่พิเศษคือสกัดจาก สี่ Superfoods ค่ะ Ariola Rose Hip Sea Buckthorn และ Acai Berry ค่ะ ในแต่ละเม็ดมี หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม ซึมซับง่ายไม่มีสารตกค้างและทานระยะยาวปลอดภัยนะคะ และที่สำคัญไม่กัดกระเพาะด้วยค่ะ ปูทานควบคู่เป็นประจำกับ Nola Superfoods Acai Berry นะคะ เป็น Double Protection ของปูค่ะ ปูแนะนำเลยนะคะ ถ้าใครเป็นเหมือนปูค่ะ ห้ามป่วยต้องสวยตลอดเวลา ก็แนะนำ Double Protection Team ของปูค่ะ Nola Superfoods